พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหา หกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันอึดอัดจังเลยอะค่ะ งานที่ทำมันก็เหมือนผูกมัดเรา เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เหมือนกับว่ามีภาระผูกพันในเรื่องงานที่ต้องคิดต้องทำต้องต่อยอดมันเยอะอะ เลยเลยเดือนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพักอะค่ะ เหมือนกับว่า อยากอยากลาพักผ่อนยาวๆนานๆ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้ให้รู้สึกว่ามันมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ เดือนนี้งานจะอารมณ์แบบนี้นะคะ ต่อมาดูเรื่องการเงิน เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ โอ้ยดี เดือนนี้เรียกว่า เรียกว่าทำงานหาเงินมาได้นะคะ ก็ แม้ว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าท่านสามารถที่จะเขาเรียกบริหารจัดการการเงินได้ค่อนข้างดีเลยเดือนนี้นะคะ แต่ว่าระวังเรื่องนึงนะคะ ระวังเรื่องของการที่ท่านอาจจะถูกถูกโกงหรือถูกฟ้องร้องได้นะคะ เรื่องเรื่องการเงินนะคะ แม้ว่าการทำมาหากินเรื่องเงินนะคะบริหารจัดการการเงินดี แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการถูกหลอกอะค่ะ ระวังถูกหลอกเรื่องเงินด้วยนะคะ call center อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเรื่องความรัก เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องของการเอาแต่ใจของทั้งคู่เลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างทิฏฐินะคะ คิดไม่ตรงกันนะคะ ฉันอยากจะได้อย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถที่จะทำให้ฉันได้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับต่างคนต่าง ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องของการมีปากเสียงต่อมานะคะ ก็เลยเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยเดือนนี้ก็เลยอยากจะให้ถนอมน้ำใจกันเยอะๆนะคะ ฟังกันเยอะๆ แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีๆนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ แต่ว่าท่านใดนะคะที่มีเรื่องของโรคประจำตัวอยู่นะคะ เดือนนี้โรคประจำตัวเนี่ยอาจที่จะกลับมานะคะ ให้ให้ท่านจะต้องกลับมาเหมือนกับว่าดูแลรักษาโรคนั้นๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะรักษาโรคประจำตัวของท่านด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ท่านบริจาคเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ เกี่ยวกับอาจจะเป็นสมุดหนังสือหรือว่าอุปกรณ์การเรียนของเด็กนะคะ ที่อยู่ห่างไกลก็ตามเป็นทุนการศึกษาเด็กก็ได้นะคะ หรือเป็น ง่ายๆนะคะ โอนเงินมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะ เป็นเด็กพิเศษก็ตาม เป็นเด็ก ที่ยากไร้ก็ตามนะคะ ท่านจะได้อานิสงส์จากการ บริจาคนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะทำให้คล้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์